อ่ะแล้ว
ใช้ได้ไหม ไอชิมมันชิมไม่เป็น
เพลงนี้นะครับ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักครับ คือ ถ้าเรารักใครสักคน
วันทูมูฟ
เราควรรักให้เขาเท่าเดิม ไม่รักให้เขาไม่ให้มากกว่าเดิมครับ ถ้าเรารักเขาเนาะไม่ควรที่รักเขาน้อยลงครับ เราควรรักให้มั่นคงครับผม ไปฟังกันเลยครับ
แม่งซึ้งว่ะ
ไอ้ปอยมึงยืนเฮีย เอา
มาสคอตเป็นมาสคอต ไอ้เป๋ ยิง
เวลามีรักให้กับใครสักคน เราคงอยากให้เขามีความสุขเมื่อกับฉันแค่เพียงได้ดูแลเธอก็พอ ไม่ขออะไรแล้วประคับประคองปลอบโยนเมื่ออ่อนล้ามีฉันที่คอยปรึกษาเมื่อท้อใจมีรักดีๆจะมีกันอย่างนี้ไปทุกๆวัน กี่เดือนกี่ปี กี่ปีพศ
เรายังห้าคอร์ดเรายังห้าคอร์ด
เรายังคงอยู่ตรงนี้จะคอยอยู่กับเธอ
เอ้ย
จนกว่าจะลมหายใจ
ก้างไอ้สัตว์
วันนี้จะรักเธอดีกว่าเมื่อวาน แต่วันพรุ่งนี้รักเธอดีกว่าเดิม
เหี้ยเอ้ย
อีกนานแค่ไหนจะรักเธอเติมคำว่าเพิ่มเติม
ช้างแม่งเต้นนี่
ให้บอกรักเธอกี่ครั้งฉันยังไม่เบื่อเลย รักเธอ
เฮ้ย ออกออกพี่เมธออก
รักเธอ
ออก
รักเธอ
ตัดกำลังมันเลยมึงออกอะไรกูออก
รักเธอ
เฮ้ยเขาจะโซโล่น่ะแหม
วันนี้จะรักเธอดีกว่าเมื่อวาน
เห็นไหมเห็นมั้ยพี่ เอ็นดิ
วันพรุ่ง
ไปเอาใหม่ก็ได้ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี้รักเธอดีกว่าเด
ไปิโยกข้างหลังมันไป
ม อีกนานแค่